นี่เป็นบรรยากาศในศูนย์พักพิงแห่งหนึ่งที่ทีมข่าวได้มาจากผู้ลี้ภัย เขาถ่ายคลิปนี้ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังผ่านช่วงเวลาที่ความช่วยเหลือด้านอาหารและสาธารณสุข ให้ศูนย์พักพิงชั่วคราวทั้งเก้าแห่งในไทยสิ้นสุดลงมานานเกือบสองเดือน เสียงเรียกร้องของพวกเขาไม่ใช่เงินช่วยเหลือ แต่กลับเป็นการขอโอกาสทำงานอย่างถูกกฎหมาย ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบแนวทางบริหารจัดการการทำงานของผู้หนีภัยการสู้รบจากเมียนมา ในพื้นที่พักพิงชั่วคราว ปลดล็อกให้ผู้ลี้ภัยสามารถออกมาทำงานนอกค่ายได้ ช่วงเย็นหลังใช้เวลาทั้งวันไปกับการหาของป่า หลายคนหอบหิ้วหน่อไม้และผักต่างๆกลับบ้าน ส่วนหนึ่งเพิ่งกลับมาจากงานรับจ้างรายวัน พวกเขาคาดหวังว่าการจ้างงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จะช่วยให้มีงานถูกกฎหมายรองรับ มีรายได้ที่แน่นอนขึ้น และไม่ต้องเผชิญกับปัญหาเงินนอกระบบ
แน่นอนถ้ามติครม.บอกว่า สามารถออกไปทำงานได้แปลว่าก็ต้องออกไปทำงานได้ใช่ไหมคะเช่นแจ้งปลัดแจ้งนายอำเภออะไรเงี้ยค่ะซึ่งถ้ามีแบบนั้นแล้วมีเอกสารมารองรับแล้วเนี่ยมันก็จะตัดปัญหาข้อกังวลเรื่องว่าเขาจะต้องเสียค่านายหน้าไหมหรือเขาต้องเสียส่วนต่างใต้โต๊ะให้ใครหรือเปล่าแต่ถ้ามันยังแบบขลุกขลักกันอยู่ใช่ไหมคะหรืออยู่ยังอย่างเช่นว่า ผู้ลี้ภัยก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขาต้องเขาต้องยังไงอะไรเงี้ยค่ะหรือว่ารอนานแค่ไหนหรือต้องไปตรวจสุขภาพก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยในสิ่งนี้เนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนจากคอร์รัปชันในเชิงอันนั้นมาสู่ระบบนายหน้าแทนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อย่างน้อยหนึ่งคือมันทำให้เกิดการไม่ละเมิดผิดกฎหมาย ที่จะลักลอบไปโดยช่องทางธรรมชาติอื่น พอเขาเข้าอยู่ในระบบเนี่ยอย่างเช่นที่บอกว่าตัวเลข สองหมื่น คนเนี่ยเราก็ถือว่าจัดระบบระเบียบนั่นเองใช่ไหมครับเรารู้เลยว่าสองคนเนี่ยถ้าไม่ใช่จากสอง สองหมื่นคนนี้ก็แสดงว่าคุณลักลอบแหละนี่แหละครับคือข้อดีของของมติครม.
ขณะที่อธิบดีกรมการจัดหางานระบุว่าได้กำหนดกรอบขั้นตอนการจ้างงานระหว่างนายจ้างกับผู้หนีภัยการสู้รบเรียบร้อยแล้ว เตรียมออกประกาศในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้
ตอนนี้ตัวแรงงานที่อยู่ในศูนย์ก็พร้อมแล้วครับ ก็แจ้งประสงค์ไปกับกรมการปกครองเรียบร้อยแล้วว่าประสงค์จะออกมาทำงาน ไอ้นายจ้างเองก็ ก็เหมือนไปดูนะครับว่า เหมาะเหมาะกับที่เราต้องการหรือไม่ พอได้เหมาะกันแล้วก็ก็จูงมือกันไปที่กรมการปกครองเพื่อขอออกนอกพื้นที่ แล้วไปแจ้งจัดหางานในพื้นที่นั้น ประสงค์จะไปปลายทางจังหวัดไหน แล้วก็ขึ้นรถขึ้นเรือกันมานะครับ และไปแจ้งกรมการปกครองในจังหวัดนั้น เพื่อที่จะรายงานตัวว่าเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเขา แล้วก็มาขอ work permit ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัด
ขณะที่กลุ่มงานความมั่นคงในจังหวัดตากสำรวจพบว่าในศูนย์พักพิงสามแห่งของจังหวัดตากมีผู้ลี้ภัยที่ต้องการออกมาทำงานนอกค่ายรวมเกือบ สองหมื่น คน โดยส่วนใหญ่ถนัดงานเกษตรกรรม ทอฝันช่วยชู ข่าวเจาะย่อโลกไทย พี บี เอส รายงาน